FC มาให้กำลังใจหลายค่ะ อุ้ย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 
โอ้ยพ่อขนาดถ่ายหมายังเป็นหมูเลยนี่
รุ่นเดียวกันเลย
ที่ลาพูดน้อยนี่
โอ้ยนี่ก็จัดการจังเลยพ่อนี่
นั่นเข้ากันแล้วลูก พอชิตาไหมแม่พ่อ ที่ลามาจากไสลูก
เดี๋ยวเขาจะ
ลูกค้ากับบักไก่เด้อนี่
โอ้น้องสิ
เฮ้ยยังไงจำไม่ได้
ไอ้กับเคยเรียนก่อนนะลูก
ลูกค้ากับบักไก่เด้อนี่
พี่อยู่ปี8
รุ่นเดียวกันปะครับเรียนอยู่อันเอเดียวกันปะครับเรียนอยู่เอเดียวกันปะ
เป็นลูกค้าเป็นลูกค้า
กับไก่ครับ โอ้สวัสดีครับ
พี่หมดยิงอยู่ปี8
นี่มันขายยักบาทมันบ่ทอกันนะมือนี่มันขายยักบาท
พี่หมดยิงอยู่ปี
อันนี้ก็จะ
บัตร
จบแล้วด้วย
150โอ้ย
แน่ใจจ้ะ
ก็ตรงกับมือนะ
มาตั้งแต่แล้วครับ
กับบ้านนี่เนาะครับ มือนี้ก็ขายของ มือนี้ก็ขายของ
บ้านผมก็อยู่มังอร่อยดีละครับพี่น้องผมอยู่บ้านตรงข้ามกับบ้านอร่อยดีนะครับ อยู่ผมเพราะว่านี่แหละไปจังน้อยนี่แหละพี่น้องบ้าน
น้องพี่
อีสานลำเพลิน Channel ฝากนะครับ
ช่องน้องลำเพื่อน
อีสานลำเพลิน Channel ช่องน้อง
รุ่นเดียวกับเขาเลย
เออน้องเขาอยู่ซ้ำกันก็ได้
รุ่นเดียวกับเขารุ่นเดียวกับเขาเลย
เขาให้ อภัยพอเจ้าของสวย
อุ้ยตื่นสวยเหรอ
ไม่นะตัวเองกินข้าวก่อนเขา
ตื่นสวยนะ
พี่บีไปกินข้าวไหนเมื่อเช้า
พี่จิตาซื้อมาให้ตัว ซื้อมากินเขาแล้วก็เลยอาบน้ำ
ใช่เสือมาไทยไหมโอ้ย
นี่หยังเจรถอยู่ในกระเป๋าอยู่
เรียบร้อยจ้า
อยู่ในกระเป๋าวางอยู่น้ำลูกนะกระเป๋าวาง
มันมือขึ้นไปฟังกันไอ้ใจกระร้อยคนลุกกันครับอาจารย์สั่งคนลุกเลย
พอนุ่นนี้ป้า
เอายายต้อยไป
คนต้นนี้ปลาหลา
ไปต่อยแล้วเราเปลี่ยนเสือ
แม่
วิธีบ่เลี้ยวที่ไปเช็คเช้าไง
หนึ่งสองสาม
ว่างเลยไหมจ๊ะ
มือว่าน
ว่านไม่จ่า
เขาบอกมือว่านนี่
ลักไปเบิ่งหมอลำเตี่ย
ไปเบิ่งมา
เป็นด่าไปที่อีหล่ะ
เบิ่งกันเลย
เอาใส่ง่ายๆอย่างนี้ว่าตา ใส่ใหญ่สุด
ใกล้เบิดไปเสื้อ ใกล้เบิดยัง โอ้ คือบ่ฟ้าวขายให้เบิดจ้า
เป้าอยู่ค่ะ
ย่านบ่มีแนวเล่น
ไปมานั่งขายไว้ไปซื้อแม่อุ้งอิงมาไปมาซื้อแม่
ว่ายี่ตามานั่งตั้งโดนบ่มีคนมาซื้อเนาะ ไลฟ์สดยั่วตั้งโดน อุ้งอิงมาคราวเดียวเตี่ย บึ้มบั้มเลย
ชาลินีฮะ มาในไลฟ์สดในไลฟ์สด
พี่กระตือ
จัดทำไม
สั่งส้มตำที่อร่อยที่สุด
เออเออ
มาแล้ว
สั่งแล้วเตี่ย
แต่ว่าน่าจะเซ็งแล้วตอนนี้
สั่งแล้วใช่ไหม เอา
มันมานั่งถ่ายอยู่โดน
ไหนเธอบอกว่ามันไม่เซ็ง สั่งมานานเท่าไหร่มันก็ไม่เซ็ง
ไม่เซ็ง ไม่เซ็ง เพราะว่าหนูห่าวดองดองยาวอยู่หน้าเวที
บ่เซ็ง แต่ตำบักหุ่งน่ะมันเซ็งแล้ว
มันหงอยแล้ว คือว่าสิกินเฮา เขาคือว่า
บ่กินจักเทื่อแล้ว
จักหน่อยมันก็เฮ็ดหน้าบูดเด้อ
อยากไปถ่ายรูปกับพี่
ก็คืนค่ะ ข้างเวที
พศ สวัสดีครับ CJB เหมือนกัน เสี่ยนนท์ครับ
ถ่ายรูปครับ ไอ้ดำสุดท้ายให้ครับ
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ไม่ลาได้ให้ดี
คุณครูอยู่หั่นล่ะ
มันจะลานะครับ นี่ครับ
คุณครูอย่ามองบน ยิ้ม หนึ่ง สอง สาม สาม สวยๆ ครับ
เข้าไปเลยนี่ นี่เห็นเขียวยาวนะ เขาอยากมาถ่ายรูปกับพี่
ว่าอุ้งอิงพ่อว่า โอ้ เสียงดี รอเลย ใช่ไหม รอไหม รอเรียกสวย
มือกลอง มือกลอง
มือกลองเหรอ มากับยายเหรอครับ
อ่ะ ย่าค่ะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
น้องชื่ออะไรเนาะ
กัปตันครับ
กัปตัน น้องกัปตันครับ ชื่อก็ดีครับ หน้าตาก็ดี เอาย่าเข้าด้วย เอาย่าเข้าด้วย
ยืนด้วยกันค่ะ
คนชิงลุกครับ
เล่นสิมานี่เหรอครับ
โอ้ เก่งๆ เด้อ
มาไทย เพราะว่า นึกว่าจะมาลีพิทักษ์
มาหาถ่ายพ่อเนี่ย
แป๊บนึงนะจ๊ะพ่อ
พ่อรับเสื้อแล้วมาเซ็นตรงนี้เลยครับ ครับ ครับ จ่ายตรงนั้นเรามาเซ็น ถ่ายไหมครับ ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูป เดี๋ยว แป๊บนึงครับ ให้มันถ่ายก่อน จะว่า พ่อถ่ายรูปป่ะครับ พ่อมีกล้องป่ะครับ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว ถ่ายกับพี่ตัวเล็กๆ หน่อยครับ
พ่อเสือสม พ่อเสืออุดร FC
รอได้ พ่ออยู่อุดรนี่บอก
อยู่อุดรนี่แหละ เพราะว่าก่อนปิดฤดูกาลเมื่อกี้ก็มาดูอยู่
ครับ กำลังว่าง เดี๋ยวจะว่าเจ๊จ้าเหรอ
ป้าไปได้ละที
เพราะว่ากาไว้ในปฏิทินอยู่ว่า 28 ต้องเจอกัน
พี่หานใช่ไหมเนี่ย
โอ้ นิ่ง
กำลังใจกำลังใจ
ด้วย
มีอีกไหมครับ เสื้อครับ เสื้อตอนนี้ลดราคานะครับ 350 นะครับ
ไม่ พี่เขาไม่ได้หนีมาใช่ไหม แอบมาหรือเปล่า
ไม่ครับ
ปฏิเสธยังไว้เลย ไม่ ไม่ท่าน ไม่ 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 ไปแล้ว ป้าไปแล้ว
ไม่ได้หนีเวรมา
ไม่ได้หนีท่าน
แม่ควรเนี่ย เอาให้แม่ไพ่ควรเราเป็น FC มึงลูกไกลไปแน่กะมา กล้องอยู่ไสละบาดเลย
ลืมเอากล้องมาซะ
ถาม FC ก่อน ค่ากอดนี่คิดเพิ่มไหม คิดเพิ่มไหม
เปิด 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 เอาพี่หมอน ไปให้แม่นะ
ใช่ แม่นะจะเป็นมาตะกวางตะไก่
มาแต่ไสแม่
มาแต่อำเภอประจักษ์ ไปร่วมสารพันมาเมียๆ ลูก
ว่า
นี่ FC นี่
ไกลแต่ละแม่ประจักษ์กัน
โอ้ย จะมันไกลคักเลย
เอาไกลตัว
มาจากอุบล
ดึกก่อนขี้ดินหลายเทื่ออยู่เลย
อยู่ไกลเติบ
ว่าน้ำคนละอำเภอ
เอาบัดนี้ปล่อยเพิ่นกินตลอดเถอะสัน
เอาตัวเลขถ่ายกับพี่ ถ่ายกับพี่
ของเราเห็นตัวจริงนะลูก
ไปได้
แม่ไม่ถ่ายกับสาวเดี๋ยวตะบอดโจได้บัดนี้ข่อยจะถ่ายกับบอดโจได้บัด
พูดน้อยๆเลย
ใส่เพราะว่าผู้ใหญ่ๆไปยังผมพูดน้อย
พูดน้อยๆ
เดี๋ยวรอไป
เฮ็ดจังได๋คนมาหุ่มถ้าพูดน้อย
ข้างล่างเป็นอีกอย่าง ครับ ตรงเวทีเป็นนางพญาเลย
ที่หลายอย่าไปเสริมจมูกเด้อแม่ขอแนะนำ มันเป็นอันนั้น มันเป็นแบบว่าหน้าแบบนี้มันสวยแล้ว พอดี
แบบนี้ครับ แบบมันใส่อยู่นี่ตัวละ 350 ครับ ครับ เดี๋ยวให้น้องเซ็นให้พร้อม
ว่าแพง
พ่ออิชิตาแกล้ง อุ้ย
โอ้ใสดี
เมื่อนั้นก็ได้เซตให้
มันเป็นพลาสติกไม่ใช่ไหม
อ๋อติ อ๋อมันเป็นเลน
ซื้อดีๆซื้อแบบเลนกรองแสง
มื้อนั้นอันคนละอันกับนี่ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ